เรียนคุณเพื่อนเลยล่ะ
จะให้ลุกขึ้นยืน5 ครั้งนะครับยืนให้เต็มที่ไม่ต้องใช้มือช่วยนะครับลองดู ทำให้
ไม่ใช้มือช่วย
ทำได้
เนี่ยเตรียมเอาลงเฟซ
ลองดูครับ แล้วลองทำลูกช้าๆลูกแบบนี้อย่างนี้นะครับอย่างนี้ลงไปลงมานั่งครับ
คุณป้าไม่ยิ้มเลย
นะครับแต่ครั้งสุดท้ายให้พิง แล้วผมจะหยุดเวลา ให้ได้มากที่สุดลองดูนะครับคุณป้าเข้าใจไหมครับ
ยิ้มด้วย
แต่ไม่รู้จะจำได้
ยิ้มด้วยนะครับ
ต้องอธิบายใหม่สิครับ ลองดูครับลองดู
ยิ้มด้วยนะครับ
พร้อมนะครับ
พี่นุ้ยยิ้มด้วยนะครับพี่นุ้ย
เขาเอาไว้ประจาน
ทุกคนเดินมาครับเตรียมตัวครับ เริ่ม
คนไข้
เชียร์มวย
12 12กระปีมันช้าขนาด
พี่นุ้ยขนาดช้าขนาดนี้พี่นุ้ยยังทำเวลาได้
10.8 ครับ
10.8แต่ว่าพัดเมื่อกี้ที่เราใช้อะไรนะ
12